เอ้ยรถจะบ่แรงคือเขา บ่เคยได้กินหมูน้ำเขาจ้าเสียแรงรถเนี่ย โอ้เจ้านี่ใส่หนักหนาใช่ไหม หมอแป้งนั่นเลยมาเนี่ย นะครับโอ้ยตั้งมือฉีกว่า ฟังเสียงรถครับเอ้ย สุดยอดครับ เสียงบ่แตกไงไปบ่ได้ เนี่ยครับเพราะว่า งานหมูมันมา หมูก็จะหมูประมาณ 10 ปีว่าหมูตัวนี้ ดูแข็งครับ มันจะไปไหนบ่ งานนี้ไม่ได้รถขึ้นหรอกครับ ผมว่างานนี้เนี่ย ก็เคียงห่างกับคัสซี่ขาดนะครับ นี่พวกขางกระดงหัวศีรษะ เหยียบเต็มที่ครับมันไปเลย ยอดครับ กว่าจะง่ายกระโดด ไม่ได้กินหมูเขาจักเสีย ยัง เป็นงานอย่างสิแล้วแล้วได้สวมรถเลยครับรถผมนี่ ยังเก่า ผู้เขาหัวดีเขาแก บ่มาแลนแล้วงานจังสิงานยาก ผมมันดื้อมันมึนแล้ว ผมดื้อมันมึนมันหยาบต้องแลนหาเงินแหละ เบิ้ง แต่มา500เสียพอ30 40เที่ยววะ งานถ้อยพะนะแต่ว่าเสียงลั่นลั่นครับ สุดยอด โอ้ย อยากกินหมูกับว่าได้กินหมูน้ำเขา ครับเศร้าเลยครับรถปั๊มกับพอดีครับช่วงนี้ บืนแน่เศร้าครับภาพรถ เดินหอบ เหยียบจนว่าเครื่องคันเร่งแล้วครับจังมา ครับเบิ้งพวกเจ้าครับมันเจ้า มันเจ้าดีนะครับพูดอะไรโอ้ยรถผมเศร้าแล้วมัน ปั๊ม อันไหนเรา เจ้าไปเหยียบเลยครับนั่นเจ้าไปเหยียบรถได้เลย นานเมื่อซ้ำมาเนี่ย นานแต่เจ้าไม่ค่อยเหยียบรถผมเหยียบจน มาไฟตาไปแล้ว นาน บ่ เทเลย มันดินเหนียวมันดินเหนียวดินไส้เบิ้งดินเลย ดินแดงวะ นั่นแหละครับพระเจ้าครับ ดูเหยียบทรงมากแล้ว เอามาน้ำเป็นฉี่งัวครับ อมน้ำ นวม อันนี้กำลังขุดหาดินแข็งๆมาใส่ครับปูแลน มันปั๊มดีที่ตอนใหม่ๆเนี่ย ทำนี่ก็ไม่ได้กินผมหรอกครับเกือบข้างมากอะมา อันนี้ปั๊มโบดีครับ โบสูเลย สัน นะครับ สันตึกตึกตึก เบิ้งครับเบิ้งบักโลบครับครับ โอ้ยมันแห้งดีแล้วโลบครับนี่เดี๋ยวเราไปเบิ้งโลบครับ นี่เอลเมียสื่อโลบครับสบู่ผมก็ได้ เบิ้งมันครับปุ่นมาแล้วครับ ไม่ได้เหยียบเขาคันเร่งเลยครับแค่นั้น อันนี้มันครับก้านหน่อยหน่อยมากครับ เบิ้งโลบครับโอ้แห้งครับ ก้านหน่อยหน่อยมากครับหมดอ่ะ ได้รถไถถอยหนีไม่กลับมาได้ครับมันแห้งครับแค่นั้น เครื่อง20นี่ ครับหน่อยใหญ่มากครับเบิ้งครับว่าเหยียบคันเร่ง ก้านตัวไหนตัวไหนตัวนั้นตัวนั้นตัวไหนมากครับรถเขาแล้วของโกดก็ทันเหยียบจะมาท้ายคันเร่งสิขาด อ้างไปอยากมาอยู่ เบิ้งครับปวดตัวหลอกมันพัฒนาอะไรอะไรครับมา โอ้ดินแดงนะ ใส่ทางใส่ทาง บอมเราไปใส่ทางไง เดี๋ยวตัวรถกับพ้องกันครับแต่ว่าต้องดิ้นหาเงินแหละห้างก็ต้องซ้อม ห้างใส่ก็ซ้อมบ้านละ นะครับหาไทยดินแดงนี่นวม นี่ครับ เอาดินแดงมาใส่ก็ยังเป็นร่องอีก ดินอมน้ำงอม เอาครับ คลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ จ่มพอเป็นพิธี แฉบ